นี่คือของไอเทมที่เราจะออกในวันนี้ เพราะว่าเราจะมาเล่นตัวละครยอนกัน รูนและของที่เราจะออกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะ วันนี้ก็เล่นตัวละครยอน carry ขาตายนะครับ ก็เป็น carry ที่แบบ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ยิงได้แค่ธนูอย่างเดียวนั่นแหละ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณเล่น safe พอ เพราะว่าตัวนี้ห้ามแจกต้นเกมโดยเด็ดขาดไม่งั้นแม่งไม่เกิด เกมนี้ก็แบบ ชิวๆนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ เกมนี้ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ สบาย เพราะว่ามีตัวล้วงเยอะมาก ทั้งแวน ทั้งกิลเดอร์ โอ้โห มีบัตเตอร์ไฟ แล้วก็มี ตัวขี่หัวนะ เราก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่าแท้งนั้นจะอึดให้เราได้ได้แค่ไหน ตัวเราก็กระจอกในตอนนี้นะ เราก็จะออกเป็นกรงเล็บก่อนละ นิ้วมืออ่ะ โอ้โห ดูดิ คือตัวเราทำอะไรไม่ได้อ่ะ ต้องรอสัก สิบเอ้ย ต้องรออีกสัก แปดนาทีมั้ง ถึงจะโหด โอ้ ดูแม่งดิ โอ้โห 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 เกินไปป่ะ พวกมึงก็มากัน สี่ห้าตัว โอ้โห มึงลุมกูแค่คนเดียวเนี่ยนะ บ้าเปล่า คุณบ้าหรือเปล่าครับ ผมยังไม่เคยทำอะไรพวกคุณเลย โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะออกเป็นคี เป็นนิ้วมืออีกสี่อันนะ เพื่อให้คีแบบมันแรงขึ้น แล้วค่อยไปออกดาบคีใหญ่นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เราก็วอร์มวอร์มไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็ยังทำอะไรไม่ได้ ก็ยิงธนูไปนั่นแหละ ยิงไปให้โดนอ่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ด้านบนเลยนะ เราก็เคลียร์ด้านบนไป ให้เสร็จเลย เกมนี้น่าจะแบบถ้าของเราเกิดเราก็มีโอกาสชนะสูงเลยนะ เพราะว่าเรามี carry สองตัว มีโทโร่ที่ถึกมากๆ คือแวนยังไงมันก็เอาโทโร่ไม่ลงอยู่แล้วอ่ะ แล้วตอนนี้ก็ดูว่าจะเปิด teamfight กัน มาแล้วเพื่อน มาแล้ว มาดิ โอ้โห แม่งต่อยกันแล้วอ่ะ แย่ว่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรา warp กลับบ้านไปก่อนนะ เพราะเราเห็นแวน มันกำลังตุ๋ยบ้านเราอยู่ โอ้โห ครึ่งหลอดนะ ป้อมเรา เราก็ยิงธนูไปมั่วๆนั่นแหละ ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ค่อยมากนะ เรียบร้อย มาดิมาดิคีนะเว้ยคีนะเว้ย คือตอนนี้เราไม่กล้าออกเดี๋ยวเราจะตายได้ คือเราไม่รู้ว่าแวนมันอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา ผมคิดว่าแวนน่าจะอยู่ข้างซ้ายนะ ไม่น่าอยู่ข้างขวา เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างขวาวะ คือผมก็คิดว่าแวนมันอยู่ข้างขวานะครับเมื่อกี้ ผมก็เลย flicker หนีไง เอาเพื่อน เอาเลยเพื่อน ล้างแค้นให้เรา เรียบร้อย ป้อมแตกด้วย คือเราก็ไม่ต้องไปกังวลนะว่า creep จะไม่อะไรมาก เราคิดว่าเราไปเรียนล่างดีกว่า เพราะมันไม่ได้เคลียร์ creep เดี๋ยวเราต้องยิง creep ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ป้อมเราแตก จะได้ยิงคนได้ง่าย ถือว่าเป็นเกมที่แย่โอ้โห แม่งอยู่ในพุ่มไหมฮะ บ้าหรือเปล่า ผมเห็น ก็อาจจะแบบเงียบๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะพูด โอ้โห แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห ฟลอเรนติโน เก็บแวนเฮลซิง อ้าว เรียบร้อย กิลเดอร์โดนยอนลัดไปแล้วครับ โอ้โห แล้วยอนจะทำไงต่อครับ โอ้โห จะตีป้อม โอ้โห ตีด้วยความรวดเร็ว ไม่สนใครครับ ไม่สนทั้งแท้ง ตีแต่ป้อม เรียบร้อย ป้อมแตก ไม่เอาคนด้วย เอาป้อมก่อน เพราะป้อมเนี่ยแหละคือปัจจัยสำคัญ โอ้พระเจ้า เสียงอะไรนั่นน่ะ ว่าไง ว่าไงกิลเดอร์ โอ้โห โดนยิงไปขี้ทั้งนั้น ก็ไม่รอดสิครับ รออะไรล่ะ ตอนนี้ยอนก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ยอนก็เกิดแล้วนะ แล้วตีมังกร โอ้โห ตีด้วยความรวดเร็ว หกนาทียอนถึงจะเกิด โอ้พระเจ้า ถือว่าดีอยู่นะ หกนาทีต้องเล่นแบบ safe มากๆเลยล่ะ เราก็เคลียร์ creep ไปก่อน ตอนนี้เรากำลังจะไป teamfight โอ้โห ยิงเข้าไปลูดทีเดียวหาย ว่าไงกิลเดอร์ ดูท่าว่าเขา โอ้โห ยิงมาแต่ไม่โดนใคร วิ่งสิครับ รออะไร โอ้ยิงไม่โดนอีกแล้ว น่าสงสารเขาจริงๆ โอ้ เขาจะเอาเราแต่เอาไม่ได้ โอ้โห แล้ว skill อะไรเยอะแยะ โอ้ เอาแล้ว flicker โอ้โห ปั้งเรียบร้อย ไม่ได้ kill อะไรเลย ก็ไปเคลียร์ creep ด้านล่างก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาจบบน คือบนมันไม่มีใครดูเคลียร์ creep เลยอะ บนไม่ไม่มีใครไปเอา creep เลยวะ เอามังกรหน่อยก็ได้ น่าจะเอามังกรกันแล้วล่ะ ตอนนี้เราดูท่าว่าเราจะไม่กลัวใครแล้วนะ เพราะของเราเกิดแล้วเราสู้ได้หมดทุกตัวละ หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้แล้วโทโร่ครับบอกเลยยืนแข็ง โทโร่ยืนอึดเอ้ยมีคนจะไปตุ๋ยบ้านวะ แล้วว่ายังไงล่ะครับเดินมาเดินไปจะตุ๋ยบ้านใครก็ไม่รู้คุณเป็นใครเนี่ยมาตุ๋ยบ้านผม เอ้ยผมเกิดแล้ว โอ้ว่าไงครับโอ้โหจะเอาใช่ไหมกิลเดอร์จะเอากับยอนใช่ไหมมาดิมายิงเป็นเม็ดโอ้โอ้โอ้ตายกูแตก กูแตก โอ้โชคดีไปครับเพื่อนมาช่วยทันก็เลยไม่แตก แต่ป้อมเขาน่าจะแตกหรือเปล่าไม่น่าแตกแล้วล่ะ โอ้อยู่นั่นป้องเรียบร้อยยอนลาดอีกแล้วโอ้โห แล้วบัตเตอร์ไฟจะเอายอนแต่เอาไม่ได้ครับโอ้โหยอนวิ่งด้วย ติดเท้าแรงมือ โอ้ขอพักหายใจแป๊บนึงนะครับ พอดีว่าภาคไม่ทันแล้ว โอ้ตอนนี้ก็ดูท่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก โอ้ไม่น่าเลยนะครับ คือดูท่าว่ามันจะเหมือน มีอะไรมาโดนจิตโดนใจนะครับ ก็พูดไปแล้วนะครับว่าแวนตัวนี้โหดจริงๆ ไม่มีอะไรเลยช่วยทีมก็ไม่ได้ แต่ยอนคนนี้แหละจะเป็นคนแบกท้ายเกม ยิงไปหนึ่งดอกไม่โดนอะไรเลยโดนแต่นก เอาละครับ เพื่อนเราตีดักกันเลยเออตัวเราก็เคลียร์คีปไป ตอนนี้ของชิ้น ธนูใหม่ก็น่าจะแรงอยู่นะ ป้องป้องเอาไหมล่ะ ป้องเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วป้องเรียบร้อยแตก โอ้เหลือแค่กิลเดอร์กับแวนครับก็น่าจะเคลียร์คีปไม่ได้แล้วก็แตกแล้วก็แพ้ไปนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้เป็นโชคดีของยอนที่สามารถชนะได้โอ้โหโดนคีปไปอย่างนี้ เรียบร้อยยอนเก็บหมดครับด้วยพลังแห่ง critical ของเกิดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทีหลังอย่ามาลุมยอนของข้า มาดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกดติดตามด้วย